สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญใบเสมานะครับ เหรียญใบเสมาพระพุทธชินราชนะครับหลังอกเลาเนื้อทองแดงรมดำกรรมการนะครับบล็อกนิยมรอขีดนะครับ วัดออกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดพิษณุโลกในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อมุ่ยหลวงพ่อพรหมอธิษฐานจิตนะครับ นะครับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับมีพระเกจิรายชื่อดังต่อไปนี้นะฮะเกจิที่ดังๆนะฮะที่มีที่เรารู้จักกันดีก็มีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อพรหมนั่นก็เป็นพระเกจิที่เซียนพระปัจจุบันบอกให้ตามเก็บพระท่านแล้วนะต่อไปจะมีน่าจะมีราคาแพงนะครับเซียนใหญ่บอกนะฮะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับพระของท่านก็มีราคาแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นขุนแผนพระท่านใช้ดีนะครับเมตตาดีขุนแผน ใบเอ่อแล้วพวกเหรียญเสมาต่างๆนะครับ นะครับ จากนั้น เหรียญนี้เหรียญเดียวก็เกจินะครับ ทรง นะครับ ที่มีอิทธิคุณต่างๆนะครับหลายองค์มาเสกนะครับในราคาที่พอจับต้องได้นะครับนะครับไม่แบบเกินเอื้อมเหมือนกับพระของหลวงปู่ทิมตรงๆเลยนะครับ นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพระท่านก็มีราคาแพงนะครับหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามอย่างอย่างที่บอกกับปัจจุบัน ผู้ที่ศรัทธาท่านก็หาวัดที่ท่านไปได้อธิษฐานจิต นะครับอย่างของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับก็คือวัดพระพุทธชินราชหลวงพ่อพระชินราชเนี่ยท่านก็มาเสกนะครับฉะนั้นก็ น่าใช้นะครับราคาไม่แพงอย่างที่บอก นะครับแม่ก็เกินเอื้อมเกินไปแล้วทางของท่านจริงๆจะแพ้นะครับตรงวัดนะครับ หลวงปู่หลิววัดแตงทองนะครับเต่าท่านก็มีราคาแพงแล้วนะครับหลวงพ่อนำวัดดอนตาลานะครับ สายเขาอ้อหลวงพ่อเต๋คงทองก็เรื่องของกุมารทองเมตตาค้าขายพวกนั้นนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ ก็เป็นอาจารย์ของพระอินทร์วัดจุฬามณีนะครับหลวงปู่สิมวัดผาป่องก็เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์นะครับหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปังนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับหลายท่านที่ร่วมอธิษฐานจิตตรงนี้นะเหรียญนี้ก็น่าห้อยใช้นะครับเป็นเหรียญพระพุทธ ห้อยแล้วก็นึกถึงพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ นะครับตายไปการันตีไม่ตกนรกนะครับนึกถึงพุทธเจ้านะครับขนาดคนไม่เคยทำบุญนะครับในพุทธกาลเนี่ย นะครับมีพาไม่ทำบุญนะครับ ไม่เคยทำบุญกับพุทธเจ้า ไม่เคยเลี้ยงพระไม่เคยอะไรสุดท้ายใกล้ใกล้วันที่จะสิ้นชีวิตก็นึกถึงพระเจ้าจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเลยนะครับผมฉะนั้น ถ้าเราคิดถึงพระเจ้าตลอดนะครับห้อยพระห้อยเหรียญท่านสวดมนต์ภาวนานะ ดีกับอบายภูมิแน่นอนครับผม สวยนะครับเหรียญนี้สวยๆนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้ห้อยบูชาอยู่เหมือนกัน สวยดีนะครับเหรียญเสมาสวยดีนะครับ ออกแบบได้สวยสดงดงาม รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ